รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันพุธที่สิบสามตุลาคมครับ วันนี้เรื่องของดินฟ้าอากาศนะครับ มีฟ้าครึ้มฟ้าฝนตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้วนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของ ทั้งร่องมรสุมนะครับแล้วก็พายุโซนร้อนที่กำลังจะขึ้นฝั่ง ที่เวียดนาม พายุตัวนี้มีชื่อว่าพายุโซนร้อนคมปาสุนะครับ จะขึ้นฝั่งเวียดนามก็วันนี้แหละครับ วันนี้พรุ่งนี้เนี่ยขึ้นเวียดนามแล้วก็จะอ่อนกำลังลงกลายเป็น depression แล้วก็เข้าสู่ภาคอีสานตอนบนครับ ก็จะไม่เข้าตรงๆจังหวัดอุบล แต่เข้าไปตอนเหนือของภาคอีสานของเรานะครับจังหวัดอุดร บวกกับล่องมรสุมที่พาดผ่านทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับก็อยู่ข้างล่าง จังหวัดอุบลเช่นเดียวกันนะครับ ก็หมายความว่าในช่วง วันสองวันสามวันนี้เนี่ย จังหวัดอุบลเราก็จะโดนขนาบด้วย ทั้ง depression ที่อ่อนตัว จากคมปาสุนะครับ ชื่อของพายุ แล้วก็เกิดจากร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่ตอนกลางของประเทศหรือตามภาคตะวันออก ก็จะทำให้ จังหวัดเราก็จะมีฝนตกในหลายๆพื้นที่ด้วยกันนะครับในช่วง หนึ่งถึงสองถึงสาม วันนี้นะครับ ก็ จะ น่าจะเป็น ช่วงจังหวะที่ มวลน้ำ ที่ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องว่ามวลน้ำที่มาจากขอนแก่นขณะนี้ก็เดินทางมาถึงสารคามเดินทางเข้า ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ภายในน่าจะวันที่ยี่สิบสี่นี่แหละครับที่ผมบอกพ่อแม่พี่น้องไว้ที่ทางสำนักชลประทานเขา ได้ประมาณการเอาไว้ แต่เป็นตัวเลข วันที่เบื้องต้นก่อนนะครับ การคาดการณ์เนี่ยจะมีการวิเคราะห์ในแต่ละวันอีกทีหนึ่ง แล้วถ้าใกล้ๆว่าพาไอ้มวลน้ำที่มาจาก ขอนแก่นที่มาทางแม่น้ำชีเนี่ยมาถึงเร็วกว่าวันที่ยี่สิบสี่อย่างไรแล้วเนี่ยผมจะได้ แจ้งกับพ่อแม่พี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามวลน้ำก้อนนี้แหละครับที่จะมีผลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลของเราเนี่ย ในที่ตอนไหลผ่านจังหวัดอุบลก่อนที่จะลงแม่น้ำโขงไปเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ในเบื้องต้นชลประทานก็ คำนวณแล้วน่าจะขึ้นประมาณสักสิบห้าเซนนี่แหละครับ สิบถึงสิบห้า เซนในช่วงนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามใน วันใกล้ๆนะครับต่อๆวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ต่อๆไปเนี่ยก็จะ มีการคำนวณให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นเพราะยิ่งใกล้เราจะยิ่งคำนวณได้มากชัดเจนขึ้นนะครับ ก็จะถ้าฝนตกในช่วงวันสองวันนี้ก็จะวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนี่แหละครับที่ฝนอาจจะมีมากก็ทำให้ระดับน้ำ ในแม่น้ำมูลเนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นด้วยฝนตกในพื้นที่ด้วยนะครับ แต่มันจะไม่ไปผสมกับมวลน้ำที่จะมาวันที่ยี่สิบสี่ มาคนละช่วงเวลาก็เป็นโชคดีของจังหวัดอุบลครับที่ถ้ามาพร้อมกันก็อาจจะทำให้ระดับน้ำเนี่ยมันเพิ่มสูงมากขึ้นอีกนะครับแต่นี่ถ้ามา ไม่พร้อมกันเนี่ยเหมือนกับเป็นการจัดการจราจรน้ำ ที่รถใหญ่สองคันไม่ไม่มาปะทะกันนะครับ ถ้าปะทะกันก็ทำให้เกิดความเสียหายเยอะ ระดับน้ำก็สูงขึ้นเยอะ แต่ถ้ามาคนละเวลากันห่างกัน สองสาม วันสี่วันเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย ระดับน้ำก็จะขึ้นไม่มากนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศวันนี้นะครับแล้วผมก็จะ นำข้อมูลของทางชลประทานที่เขามีการมีศูนย์ที่จะวิเคราะห์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ ผมก็จะขอข้อมูลจาก ศูนย์ชลประทานนี่แหละครับที่จะมารายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบใน รายวันต่อไปนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ ผมตั้งใจจะพูดเรื่องการเยียวยานะครับ แต่ก่อนจะไปพูดเรื่องการเยียวยา ในส่วนของพื้นที่เกษตรนะครับก็เท้าความสักเล็กน้อยนะครับว่า ใน จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ ปลูกข้าว ปลูกพื้นที่เกษตรค่อนข้างมากนะครับ เนื้อที่เรามีตัวเลข คร่าวๆเนี่ยก็คือสิบล้านไร่ด้วยกันนะครับสิบล้านไร่ เราทำการเกษตร ทั้งหมดเลยนะครับก็ห้าล้านกว่าไร่ ก็เกินครึ่งนะครับเกินครึ่งของพื้นที่จังหวัด ที่เรา นำมาใช้ทำการเกษตร ซึ่งถือว่ามากนะครับถือว่าเป็นจังหวัดที่มีการทำการเกษตรใช้พื้นที่เนี่ยค่อนข้างได้ได้มากเลย เกินครึ่งนะครับห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในพื้นที่เหล่านั้นก็ส่วนใหญ่จะเป็นนาข้าวเนี่ยแหละครับ ซึ่งในปี หกสี่ทับหกห้านะครับข้าวที่ปลูกลงไปเนี่ย ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวกันในปลายเดือนนี้แหละครับ ตุลาพฤศจิกาธันวา ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับที่ที่ที่เขาเป็นคำพ้องจองนะครับที่พูดถึงก็จะมีการเก็บเกี่ยวตั้งแต่ ปลายเดือนตุลาพฤศจิกาและก็ธันวาเป็นต้นไป ในพื้นที่ต่างๆตอนนี้ราคาของข้าวเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ความชื้นสิบห้าไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็อยู่ใน ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้เป็น ราคาของทาง พาณิชย์นะครับที่มีการแจ้งราคาและกำหนดราคาให้ ได้รับทราบกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นข้าวเปลือกเหนียวนะครับข้าวเหนียวที่เป็นข้าวเปลือกเนี่ยความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนี่ย ก็ แปดพันห้าร้อย จนถึง เก้าพัน บาท ก็เป็นราคาณ วันนี้นะครับ แต่ถ้าเก็บเกี่ยวแล้ว ในช่วงเดือนหน้าเดือนธันวาเนี่ย ก็ต้องติดตามเรื่องของราคากันต่อไปนะครับซึ่งเขาก็จะมีประกาศนะครับประกาศของ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยแหละครับหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนี่ยเขาก็จะประกาศเป็นข้อมูลออกมาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกัน ในส่วนของ อุทกภัยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เตี้ยนหมู่เนี่ยก็ทำความ เสียหายให้กับพื้นที่เกษตรของบ้านเราเนี่ย ก็ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยทั้ง มีอำเภอที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเก้าอำเภอด้วยกันครับ สี่สิบห้าตำบล เกือบเกือบสามร้อยหมู่บ้านนะครับ ซึ่งในเก้าอำเภอนี้ก็ ไม่ว่าจะเป็นม่วงสามสิบสว่างวีระวงศ์เขื่องในวารินนะครับดอนมดแดง เหล่าเสือโก้ก ตาลสุมนะครับอำเภอเมือง แล้วก็ตะการพืชผล เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นอำเภอที่ได้รับผลกระทบเรื่องอุทกภัยตั้งแต่พายุเตี้ยนหมู่ ตั้งแต่เดือนกันยาปลายปลายเดือนนั่นแหละครับ มีจำนวนครัวเรือนที่ประสบ กับ อุทกภัยที่ท่วมพื้นที่เกษตรเนี่ยก็ ร่วมๆ เจ็ดหมื่น เกือบเกือบ แปดหมื่น ไร่นะครับ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น กว่าไร่ แล้วก็เป็น พื้นที่เป็นข้าวนะครับ เจ็ดหมื่น กว่าไร่นะครับ แล้วก็เป็นพืชผักพืชไร่ซะอีกประมาณห้าร้อยกว่าไร่ เป็นไม้ผลไม้ยืนต้นอีกประมาณร่วมๆกว่าร้อยไร่นะครับอันนี้เป็นตัวเลขประมาณการเบื้องต้น ซึ่งถ้าดูตัวเลขแล้วเนี่ยก็ค่อนข้าง มากพอสมควร ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยครับ ก็จะมีหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือด้านการเกษตรของผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเนี่ยแหละครับ เขาก็บอกไว้ว่า ถ้ากรณีความเสียหายเกิดจากภัยพิบัติอย่างอุทกภัยเนี่ยเขาก็ถือว่าเรียกว่าภัยพิบัติ ฉุกเฉินนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพืชเนี่ย ถ้ากรณีพืชตายเนี่ยถ้าเป็นข้าวเนี่ย ก็จะมีการช่วยเหลือ ครอบครัวเขาเขานับเป็นครัวเรือนนะครับครัวเรือนหนึ่งไม่เกินสามสิบไร่ครับถ้ามีมากกว่านั้นก็ก็จ่ายได้แค่สามสิบไร่นะครับ ถ้ามีน้อยกว่าสามสิบไร่ก็จ่ายตามจริงนะครับเช่นมียี่สิบไร่ก็ก็จ่ายยี่สิบไร่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครมีมากก็ไม่เกินสามสิบไร่ ข้าวเนี่ยเขามีการช่วยเหลือกรณีพืชตายจากอุทกภัยภัยพิบัติเนี่ย ไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทครับ ก็ถือว่าถึงแม้จะเป็นเงินที่จะไม่มากนะครับแต่ว่า ก็เป็นการเยียวยาการช่วยเหลือด้านการเกษตร ความเสียหายของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้าเป็นพืชผักพืชไร่เนี่ยก็สูงขึ้นมาหน่อยครับเพราะว่า เอ่อเป็นพืชที่มีราคาสูงกว่านะครับ เขาก็มีการจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่ถ้าเป็นไม้ผลซึ่ง ถ้ากรณีโดนอุทกภัยท่วมแล้วก็ตายเนี่ยนะครับไม้ผลเนี่ยกว่าจะปลูกใหม่กว่าจะได้ผลมาขายเนี่ย ก็ใช้เวลานานนะครับ การชดเชยก็เลยต้องต้องมากหน่อย ถ้าเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นเนี่ยเขาจ่ายไร่ละ สี่พัน กับอีกสี่สิบแปด บาทครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อเป็นหลักเกณฑ์การช่วยเหลือด้านเกษตรนะครับสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพื้นที่ ดังกล่าวก็ต้องมีการประกาศเขต ให้การช่วยเหลือซึ่ง ก็จะดำเนินการโดยท่านนายอำเภอแจ้งมาที่จังหวัดนะครับจังหวัดก็จะประกาศเขตให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ ดำเนินการเมื่อระดับน้ำลดก็จะต้องมีการไปสำรวจนะครับแล้วก็เกษตรกรต้อง ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนด้วยนะครับ ก่อนการเกิดภัยด้วยต้องมีการปรับปรุงทะเบียนการเรียบร้อยก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ถึงจะเป็นเกษตรกรผู้มี สิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือ กรณีดังกล่าว แล้วก็พืชต้องตายเสียหายจนฟื้นฟูไม่ได้นะครับนี่คือเงื่อนไขของเขาที่ จะเป็นเงื่อนไขในการช่วยเหลือก็ ผมได้กำชับ ใน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย ท่านก็ได้มากำชับทุกหน่วยงานอีกเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาว่า หลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ย ต้องเร่งลงไปทำการสำรวจโดยเกษตรตำบลเกษตรอำเภอนะครับต้องรีบ การเร่งสำรวจก็ต้องเป็นไปด้วยความรอบคอบด้วยนะครับเดี๋ยวจะผิดพลาดอีก เร่งเร็วด้วยแล้วก็ถูกด้วยนะครับถูกต้องด้วย แล้วก็ต้องเร่งส่งมา ผ่านการประชุมของคณะกรรมการระดับอำเภอ ผ่าน การประชุมของคณะกรรมการหมู่บ้าน ประกาศรายชื่อต่างๆนะครับเพื่อให้ ดูว่าตรวจสอบกันเองอีกครั้งหนึ่งว่าถูกต้องหรือไม่นะครับตกหล่นใครหรือเปล่า แล้วก็ส่งมาที่จังหวัดจังหวัดก็จะได้มีการประชุมในระดับจังหวัดแล้วก็รีบส่งไปที่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ต้องจัดประชุมอีกครับเพื่อที่จะอนุมัติ แล้วก็ส่งอพออนุมัติเสร็จเนี่ยก็จะมีการ ส่งงบส่งเงินในการช่วยเหลือดังกล่าวตามอัตราที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องอะครับ ก็นี่คือเป็นขั้นตอนนะครับที่ท่านรัฐมนตรีก็ได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าต้องให้ต้องทำให้เร็ว ท่านจะต้องอนุมัติให้ได้ภายในหกสิบวันนะครับท่านก็ประกาศเอาไว้นะครับซึ่งจังหวัดก็ต้องเร่งเลยนะครับเรื่องนี้เพราะถือว่าเป็นการเยียวยา พ่อแม่พี่น้องที่ประสบ ต่อ ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแบบนี้แล้วก็ จะได้มีเงินไป ไปจุนเจือครอบครัวนะครับเพราะว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ นี่คือเรื่องของ การเยียวยาที่ สืบเนื่องจากอุทกภัย ที่เกิดขึ้นนะครับ การเยียวยาอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่เนี่ย อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องอุทกภัยนะครับก็เป็นเรื่องของ เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดลิมปิสกินนะครับ โรคที่เป็นโรคผิวหนังของโคกระบือเนี่ยแหละครับ พอเป็นโรคผิวหนังเป็นตุ่มอักเสบมีน้ำเหลือง แล้วก็มีอาการอักเสบนะครับแล้วก็ติดเชื้อแล้วก็วัวก็กินอะไรไม่ได้ผิวหนังก็พุพองไปหมด จนกระทั่งเสียชีวิตนะครับนี่คือโรคลิมปิสกิน ในการ เยียวยาโรคระบาดนี้เนี่ยก็เช่นกันครับมีกระบวนการขั้นตอน คล้ายๆกับการไปสำรวจความเสียหายเหมือนกันนะครับ มีการทำทะเบียนมีการบันทึกมีการสำรวจ การเสียหายความเสียหาย ซึ่งเกษตรกรหนึ่งรายเนี่ยเขา มี หลักเกณฑ์ที่จะจ่ายเงินชดเชยได้ไม่เกินห้าตัวครับ ถ้าตายละมากกว่าห้าก็ก็จ่ายได้เพียงห้าตัวนะครับ แต่เท่าที่ผมสอบถามท่านปศุสัตว์จังหวัดเนี่ย ก็ทราบว่าเกษตรกรแต่ละคนแต่ละรายเนี่ย เลี้ยงรายย่อยนะครับดังนั้น วัวที่ตายเนี่ยก็ไม่ไม่ต่อต่อเจ้าเนี่ยไม่ถึงห้าตัวนะครับตายสองตัวบ้างหนึ่งตัวบ้าง ดังนั้นก็จะได้รับการชดเชย เงินช่วยเหลือ เต็มตามจำนวนนะครับเพราะไม่เกินห้าตัว ซึ่งอัตราการ จ่ายเงินชดเชยช่วยเหลือเนี่ยก็เขาปรับใหม่ด้วยนะครับปรับสูงขึ้นเลยเกือบเกือบเท่าตัวครับ วัว ถ้าอายุสองปีขึ้นไป ก็รวมๆ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็วัวแรกเริ่มขั้นต่ำเลยเนี่ยถ้าตายจากโรค lumpy skin เนี่ย ก็จ่ายขั้นต่ำเลย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้าอายุมากขึ้นมากขึ้นจนทั้งถึงสองปีขึ้นไปเนี่ยก็ สามหมื่น กว่าบาท นะครับอันนี้ก็เป็น เกณฑ์ส่วนกระบือนี่ก็แพงกว่านะครับเพราะว่ากระบือมี มูลค่าสูงกว่านะครับ ในเมื่อเมื่อวานนี้นะครับคณะกรรมการระดับจังหวัด ก็ได้มีการประชุมพิจารณาแล้วก็เห็นชอบไปล็อตที่หนึ่งแล้วนะครับกลุ่มที่หนึ่งก่อนเลยเพราะว่านอกนั้นเนี่ย ก็อยู่ระหว่างการสำรวจอยู่ในระดับอำเภอนะครับ เมื่อวานนี้ก็ประชุมไปมี อนุมัติเห็นชอบการช่วยเหลือไปห้าอำเภอด้วยกัน ที่วารินที่ดอนมดแดงที่เหล่าเสือโก้กนะครับหนองม่วงสามสิบกุดข้าวปุ้นนะครับ เป็นวัวทั้งสิ้นเป็นโคกระบือทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ตัว เป็นเงินเนี่ยยี่สิบสี่ล้านนะครับเงินก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับความเสียหาย เอ่อยี่สิบกว่าล้านนี้ก็อนุมัติจากจังหวัดก็จากนี้ก็ไปก็จะส่งไปที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่การพิจารณาต่อไปแล้วก็จะเร่งในการ สำรวจเพราะว่าผมทราบจากข้อมูลว่า ในทุกอำเภอทั้งยี่สิบห้าอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย มีสถานการณ์ที่วัว ตายเกือบทุกตำบลเลยนะครับ ในทุกตำบลที่มีคนเลี้ยงวัวเนี่ย จังหวัดอุบลเนี่ยเป็นจังหวัดที่เลี้ยงวัวค่อนข้างมากเลยนะครับมีประชากรวัวเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยห้าแสนกว่าตัว อยู่ในทุกอำเภอเลยทั้งยี่สิบห้าอำเภอ แล้วก็เกิดโรคนี้เนี่ยในทุกอำเภอนะครับจะมีมากมีน้อยเท่านั้นเอง ทุกอำเภอก็พยายามเร่งสำรวจอยู่นะครับบางอำเภอเนี่ยทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถ้าตายไม่มากเนี่ยเขาจะใช้เงินของท้องถิ่นในการจ่ายเลยนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านนายกเทศบาลตำบลเนี่ยถ้าตายไม่กี่ตัวไม่กี่รายเนี่ย เพื่อความรวดเร็วตามตามตามระเบียบการใช้เงินเนี่ยเขาสามารถใช้เงินที่ท้องถิ่นจ่ายได้เลย นะครับแต่ถ้าเกินความสามารถตายเยอะเนี่ยนะครับ เขาก็จะรวบรวมสำรวจรายชื่อแล้วก็ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์ จังหวัดตรวจสอบแล้วก็ส่งเข้ามาจังหวัดพิจารณา ก็จะส่งไปขอเงินที่ส่วนกลางต่อไปนะครับนั่นคือเรื่องของการเยียวยา เรื่องของโคกระบือนะครับที่ได้ รับผลกระทบจากโรคระบาด lumpy skin นะครับ ซึ่งสถานการณ์ก็ยังมีอยู่โดยตลอดนะครับอย่างเช่น วันนี้นะครับก็มี วัว กระบือที่ ล้มตายลงรวมๆแล้วก็สิบกว่าตัวนะครับสิบเก้าตัวด้วยกันใน สี่ห้า อำเภอนะครับที่มีสถานการณ์ ยังมี สถานการณ์เพิ่มอยู่ แต่โรคนี้เนี่ยเขาก็มีวัคซีนนะครับทางปศุสัตว์ เขาก็เร่งฉีดวัคซีนกันปูพรมกันนะทางกรมปศุสัตว์เขาก็ดำเนินการอยู่ ก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่เกี่ยวกับ พืชกับสัตว์ที่ เกี่ยวกับสัตว์นะครับที่ที่รัฐได้มีการชดเชยให้กับเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบนะครับจากโรคระบาด แล้วก็เรื่องของอุทกภัยนะครับอย่างที่ผมกราบเรียนซึ่งวันนี้เอามา เรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันเบื้องต้นนะครับถ้าสงสัยอะไรอย่างไรแล้วเนี่ยถาม เกษตรตำบลเกษตรอำเภอปศุสัตว์อำเภอได้เลยนะครับมี คำถามหรือข้อสงสัยใดๆนะครับก็จะได้รับทราบกัน ส่วนสถานการณ์โควิดวันนี้ต่อท้ายอีกสักนิดนะครับ อุบลเรามีผู้ป่วยเก้าสิบสามรายครับ กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆที่วารินที่อำเภอเมืองก็จะมากหน่อยนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมีการ พบเชื้อในเรือนจำครับแต่ผมสอบถามท่านผู้บัญชาการเรือนจำแล้วเนี่ยเมื่อเช้า ก็ทราบว่าเป็นการแรกรับนะครับเป็นผู้ที่ต้องขังที่เข้ามาใหม่ซึ่งเรือนจำเขามีมาตรการเคร่งครัดครับใครเข้ามาใหม่เนี่ยต้องกักตัวอยู่ใน ในแดนแรกรับก่อนเลยนะครับไม่ให้เข้ามาปนอยู่ข้างในไม่ให้เข้าชั้นในเลย เอ่ออยู่ตรงที่นั่นอย่างน้อยยี่สิบเอ็ดวันด้วยกันแล้วก็ตรวจเชื้ออีกสองครั้ง เมื่อพบไม่พบเชื้อแล้วจึงจะนำเข้าสู่ สถานที่ ด้านในได้นะครับแดนในในได้อย่างปกติอย่างผู้ต้องขังทั่วไป ดังนั้น เมื่อวานที่เจอตรวจพบเจอเชื้อยี่สิบแปดคนเนี่ย ก็อยู่เป็นเป็นแดนแรกทั้งเลยนะครับเป็นแดนที่แรกรับ ก็มั่นใจได้ว่าไม่ได้กระจายไปในชั้นในของหรือผู้ต้องขังคนอื่นที่เป็น ผู้ต้องขังที่อยู่ภายใน ชั้นในของเรือนจำนะครับ ก็เบาใจไปได้นะครับระดับหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ โควิด วันนี้ยังไงก็ต้องมีความระมัดระวังอยู่นะครับพ่อแม่น้องครับ เรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ห่างคนอื่นนะครับอย่าไปทำกิจกรรมเสี่ยงล้างมือบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมฉีดวัคซีนครับพ่อแม่น้องครับวันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ